อุปกาชีวกกับพวงดอกไม้มาร อุปกะนั่งเศร้าซึมอยู่หน้าอาสม ความร่มรื่นของราวป่าในยามนี้ซึ่งเคยเป็นที่พออกพอใจของเขายิ่งนักนั้น ได้กลายเป็นที่ทรมานไปเสียแล้ว เสียงนกเล็กๆวิ่งไล่จับกันและส่งเสียงร้องด้วยความชื่นบานบนกิ่งไม้ เขาเคยมองดูและฟังเสียงมันด้วยความนิยมชมชื่น แต่บัดนี้มันเป็นของแสลงสำหรับเขา นานๆเขาจะสะดุ้งขึ้นครั้งหนึ่งเพราะได้ยินเสียงหวาดแว่วเหมือนสำเนียงของสุชาวดี แต่แล้วเขาคงเศร้าซึมไป เพราะมันเป็นเพียงเสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านมาเท่านั้น เขาก้มลงสำรวจตัวเองเอามือลูบคลำแขนและปลีน่อง รู้สึกตัวว่าย่างเข้าสู่วัยชราแล้วแม้จะไม่มากนักก็ตาม แต่ความรักเพิ่งจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขา ในโลกียวิสัยอะไรเล่าจะทำให้คนซึมเศร้าและชื่นบาน มากไปกว่าความรัก ในความรักมีทั้งความขมและความหวาน มีทั้งเรื่องร้อนเร่าตื่นเต้นและเยือกเย็นละเมียดละไม ความรักจะเป็นอย่างไรก็ตาม มันยังมีอิทธิพลครอบคลุมจิตใจมนุษย์ทุกยุคทุกสมัย แทรกแซงอยู่ทุกหนทุกแห่งไม่ว่าในทุ่งนาหรือป่าเขา ในปราสาทราชมณเฑียรอันโออาของวีรกษัตริย์ หรือกระท่อมของขอทาน ในหมู่โจรผู้เหี้ยมโหดหรือในหมู่บ้านนักพรตผู้มีกาสาวพัสเป็นธงชัย ความรักเป็นความหวังเป็นความชุ่มชื่น แม้มันจะกลับกลายเป็นขมขื่นปวดร้าวระบมในภายหลัง แต่ก็ยังเป็นความหลังที่ให้บทเรียนอันล้นค่าควรแก่การทรงจำและระลึกถึง ความรักเหมือนน้ำใสเย็นจืดสนิท แต่มีพิษยาแทรกซึมอยู่ด้วยเพียงเบาๆเย้ายวนชวนเชิญให้กระหายใคร่ดื่ม แล้วยาพิษก็ค่อยๆแสดงฤทธิ์ทีละน้อยพอกระวนกระวาย ดังที่อุปกะกระวนกระวายอยู่ณบัดนี้ ความรักเหมือนสุรา ผู้ที่ดื่มแก้วแรกแล้วก็อยากจะดื่มอีกและดื่มอีก การเมารักก็เหมือนเมาเหล้า ทำให้ใจกล้าและตาลายตัดสินใจอะไรง่ายๆขาดสติคุ้มครองตน คิดเอาแต่ความสุขเฉพาะหน้า ใบหน้าและกิริยาพาทีของสุชาวดีน้อยปรากฏในห้วงนึกเหมือนภาพจำลอง เขานั่งและเดินกลับไปกลับมาด้วยความรู้สึกที่วุ่นวายและเศร้าหมอง ความจริงคนอายุวัยนี้มีความสำนึกในการสำรวมตนและหักห้ามใจได้ดีพอใช้แล้ว แต่น้ำรักก็เหมือนน้ำสุรา มันทำให้คนฟั่นเฟือนหลงไหลและปล่อยตัวขาดพลังในการหน่วงเหนี่ยวจิตใจ เขาเดินกระวนกระวายอยู่จนย่ำสนธยา ท้องฟ้าทางทิศตะวันตกเป็นสีแสดเข้ม ฝูงวิหกนกกาเริ่มทยอยกลับสู่รวงรัง เสียงชะนีโหยหวนก้องป่าวิเวกวังเวง เตือนให้อุปกะระลึกถึงตนว่าช่างเหมือนชะนีน้อยเสียเหลือเกิน ทินกรลับขอบฟ้าไปแล้วความมืดปกคลุมอยู่ทั่วบริเวณไพร ไม่นานนักดวงจันทร์ก็แผ่รัศมีกระจายไปทั่ว อุปกะนั่งอยู่หน้าอาสมมองดูดวงจันทร์ แต่ใจนั้นระลึกถึงสุชาวดีอยู่ไม่ได้ว่างเว้น จันทราและหน้านางนั้นต่างกันมากนัก เมื่อมองดูจันทร์งามความรู้สึกจะมีเพียงว่าสดชื่นแจ่มใสและร่มเย็นคลายกังวลได้บ้าง และไม่เคยมีใครอยากได้ดวงจันทร์มาเป็นของตน แต่ใบหน้าอันพริ้มเพลางามเฉิดฉายของสาวน้อย เมื่อมองดูแล้วทำให้จิตใจกระวนกระวายเร่าร้อนดิ้นรน แม้จะแฝงไว้ด้วยความสุขที่เราควรด้วยความระทึกใจก็ตาม และแล้วความรู้สึกใคร่ได้ใคร่เป็นเจ้าของก็มีขึ้น แต่ที่ยับยั้งไว้ได้ก็เพราะศีลธรรมมโนธรรมคอยกระซิบอยู่ ถ้าไร้เสียซึ่งศีลธรรมมโนธรรมและประกอบด้วยความมั่งคั่งพรั่งพร้อมด้วยเงินและอำนาจ บุคคลผู้นั้นจะปล่อยตัวปล่อยใจให้ไหลเลื่อนไปตามความปรารถนาในโลกียารมณ์อันหาขอบเขตมิได้ โลกียารมณ์ซึ่งประกอบด้วยกามกินและเกียรติเรื่องทั้งสามนี้เป็นปัญหาใหญ่ยิ่งของโลกียชน บัดนี้อุปกะแม้จะอยู่ในเพศและภาวะแห่งผู้สละแล้วซึ่งโลกี แต่จิตใจของเขาได้ดื่มด่ำล้ำลึกลงไปในโลกียารมณ์อันสุดถอน อะไรเล่าจะเป็นความทุกข์ทรมานยิ่งไปกว่านี้ ประดุจพยัคฆราชซึ่งถูกกักขังอยู่ในกรงเหล็กกำลังหิวกระหาย มองดูนางกวางเยื้องย่างอยู่ไปมา มันจะกระวนกระวายสักปานใด หรือประหนึ่งบุคคลผู้เดินทางไกลกันดารเหน็ดเหนื่อยเร่าร้อนมีเหงื่อโทรมกาย มองดูสระโบกขรณีที่หวงห้ามด้วยความกระวนกระวายสุดกังวล กึ่งมัชฌิมยามแห่งราตรีแล้ว อากาศซึ่งเยียบเย็นได้เย็นเยียบลงไปอีก อุปกะดึงผ้าห่มขึ้นคลุมร่างพลิกกลับไปกลับมากระสับกระส่ายไม่อาจจะหลับตาสู่นิทรารมณ์ได้ แน่นอนทีเดียว ตาหูจมูกลิ้นกายและใจเป็นของร้อน ร้อนเพราะไฟคือราคะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง ไฟที่ปราศจากควันและไร้แสงแต่มีความรุนแรงเผาใจให้ร้อนรุ่มคือไฟราคะนี่เอง ไม่อาจจะดับได้ด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์ใดๆในโลกนี้ จนกระทั่งอรุณรุ่ง ลมเช้าพัดแผ่วกระทบกายประสาท อุปกะสลัดผ้าห่มลุกขึ้นนั่งตรึกตรองอยู่อย่างลึกซึ้ง ตลอดราตรีที่ผ่านมาเขาไม่ได้หลับเลย คำกล่าวที่ว่าความรักเป็นบ่อเกิดแห่งความกระวนกระวายดิ้นรนหนักหน่วงและซึมเศร้านั้นช่างเป็นความจริงเสียเหลือเกิน เขาไม่ได้ไปรับภิกษาที่บ้านของสุชาวดีในเช้าวันนั้น แต่ไปแสวงหาภิกษาที่อื่น ทั้งนี้เพราะความละอายต่อสุชาวดีและละอายตนเอง นักพรตผู้มีภาชนะภิกษาในมือเมื่อมีความรักเกิดขึ้น คนที่เขาละอายที่สุดคือคนที่เขาหลงไหลนั่นเอง เพราะเพศและภาวะได้ประกาศอยู่อย่างชัดแจ้งแล้วว่าเขาไม่ควรปล่อยใจไปในเรื่องรักใคร่เสน่หา ถ้าใครล่วงรู้ถึงความรู้สึกภายในอันขัดกับอาการภายนอกที่ปรากฏแก่สายตาโลก ก็จะรู้สึกสังเวชเศร้าสลดและพิศวง ประดุจผู้มีอาการภายนอกเป็นบุรุษเพศ แต่ความจริงเขาเป็นสตรีที่บุรุษพึงเชยชมได้แม้จะไม่สู้สนิทใจนัก และอาจจะเป็นที่สนิทเสน่หาของบุคคลบางพวกที่มีความรู้สึกแปลกไป จริงอยู่คนที่มีความรักย่อมอยากอยู่ใกล้คนที่ตนรัก แต่เมื่อมีความละอายเกิดขึ้น ดูเหมือนเขาอยากจะไปให้ห่างมากกว่า อยากพบโดยเฉพาะนักพรตอย่างอุปกะนี้ แต่ความรักก็มีอิทธิพลมากพอที่จะหน่วงเหนี่ยวอุปกะให้วนเวียนอยู่ในหมู่บ้านพรานเนื้อนั่นเอง เจ็ดวันล่วงไป นายพรานกลับมาพร้อมด้วยเนื้อจำนวนมากมีคนหาบหามกันมาเป็นทิวแถว คำแรกที่นายพรานถามเมื่อพบสุชาวดีคือ พระของพ่อมารับอาหารอยู่หรือลูกรัก ตั้งแต่พ่อไปแล้วเข้ามารับภิกษาเพียงสองวันแล้วไม่เห็นมาอีกเลย สุชาวดีรายงานสวมกอดพ่อด้วยความรักและคิดถึง นายพรานมีท่าตรองก่อนจะพูดว่า ลูกไม่ได้ไปดูที่อาสมของท่านหรือ ก็ลูกเป็นผู้หญิงจะให้ไปอย่างไร เออจริงสินะพ่อลืมไปนายพรานพูดเรื่อยๆ เออแล้วลูกไม่ได้ให้คนไปดูหรือ ไม่พ่อสุชาวดีตอบ นี่เป็นข้อบกพร่องของลูก สุชาวดีมีอาการตกใจ นายพรานเห็นดังนั้นจึงกล่าวว่า เพียงเล็กน้อยเท่านั้นลูกรักอย่าตกใจเลย คืออย่างนี้ท่านอุปกะนั้นเหมือนมาอาศัยเราอยู่เราเป็นเจ้าของถิ่น เมื่อท่านหายไปไม่ได้มารับอาหารอย่างเคย ถ้าท่านจาริกไปที่อื่นก็แล้วไป แต่ถ้าเจ็บไข้ไม่สบายท่านจะให้ใครมาบอก ท่านอยู่คนเดียวคราวนี้จะเป็นข้อบกพร่องของเรา ลูกรัก แม้เราจะเป็นชาวป่าชาวเขาหาเนื้อขายและกิน แต่เรื่องปฏิสันถานเราต้องเคารพและกระทำให้เหมาะสมเสมอ ลูกจำได้มิใช่หรือที่พ่อเคยสอนว่า บ้านใดแขกกลับไปด้วยความเสียใจชื่อว่าทิ้งเอาอัปมงคลไว้ที่บ้าน ส่วนบ้านใดแขกกลับไปด้วยความชื่นบานชื่อว่าได้ทิ้งมงคลไว้ที่บ้าน ลูกรัก ขึ้นชื่อว่าอาคันตุกะแล้วไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ไพร่หรือผู้ดีอย่างไรเราต้องต้อนรับและกระทำให้เหมาะสมเสมอนายพรานพูดเท่านั้นแล้วรีบไปหาอุปกะที่อาสม ขณะนั้นจวนค่ำแล้วเห็นประตูอาสมปิดด้วยความเกรงใจนายพรานไม่กล้าเรียกนั่งคอยอยู่หน้าอาสม คิดว่าถ้าท่านอยู่คงจะออกมาในไม่ช้า ครู่หนึ่งผ่านไปนายพรานได้ยินเสียงครางและเสียงเพ้อตามออกมาเหมือนคนเจ็บไข้ นายพรานก้าวเข้าไปจะเปิดประตู ก็พอดีได้ยินเสียงออกชื่อสุชาวดีเขาจึงหยุดชะงัก สุชาวดีเสียงออกมาจากอาสม สุชาวดีฉันคิดถึงเธอฉันรักเธอ อุปกะพูดเพ้อวนเวียนอยู่อย่างนี้ ในที่สุดนายพรานก็ตัดสินใจเปิดประตูเข้าไป มองเห็นอุปกะนอนกระสับกระส่ายอยู่บนเตียงน้อย นายพรานนั่งลงนมัสการแล้วถามว่า พระคุณเจ้าไม่สบายไปหรือ อุปกะพลิกตัวกลับมา สุชาพอมองอย่างชัดเจนอุปกะต้องอ้าปากค้างลุกขึ้นเฉยอยู่ พระคุณเจ้าไม่สบายไปหรือ นายพรานถามซ้ำ ปวดศีรษะเล็กน้อยท่านกลับมานานแล้วหรืออุปกะพูด กลับมายังไม่ได้นั่งที่บ้าน ทราบจากสุชาวดีว่าพระคุณเจ้าไม่ไปรับภิกษาที่บ้านหลายวันแล้ว คิดว่าคงไม่สบายจึงรีบมาเยี่ยม สักครู่นี้ข้าพเจ้าได้ยินเสียงพระคุณเจ้าออกชื่อสุชาวดีบุตรของข้าพเจ้า นางได้ทำอะไรให้พระคุณเจ้าเดือดร้อนหรือ ไม่เลยนางไม่ได้ทำอะไรให้ข้าพเจ้าเดือดร้อน แต่อุปกะหยุดคิดนิดหนึ่งแล้วพูดต่อไปว่า แต่ดูมันนางจะเป็นสาเหตุให้ข้าพเจ้าเดือดร้อนอยู่บ้าง เรื่องอะไรหรือพระคุณเจ้าข้าพเจ้าจะลงโทษเธอเองนายพรานพูดอย่างหนักแน่นซ่อนยิ้มไว้ในใบหน้า ท่านจะให้ข้าพเจ้าพูดตรงหรือพูดอ้อมค้อมอุปกะถาม พูดตรงดีกว่าพระคุณเจ้า ข้าพเจ้าเคยตั้งใจไว้ว่าจะมอบกายมอบชีวิตในเพศนักพรต อุปกะหยุดคิดนิดหนึ่งเหมือนจะตรองคำพูด แต่แล้วคงรักษาความตั้งใจนั้นไว้ไม่ได้ตลอดเพราะความรู้สึกได้เปลี่ยนแปลงไปมาก เพราะเหตุอะไรหรือพระคุณเจ้านายพรานถาม เพราะสุชาวดีธิดาของท่าน แปลว่าท่านพอใจในธิดาของข้าพเจ้าหรือ อุปกะนิ่ง การนิ่งของนักพรตถือว่าเป็นการรับคำนายพรานรู้สึกกระวนกระวายเล็กน้อย ด้วยความเจนจัดในชีวิตเพราะมีวัยสูง นายพรานไม่ได้กล่าวโทษอุปกะเลยแม้แต่น้อยเพียงแต่ถามว่า แล้วพระคุณเจ้าจะทำอย่างไร ข้าพเจ้าคิดว่าจะสละเพศนักบวชในไม่ช้านี้ เวลานี้พระคุณเจ้าอายุเท่าไหร่ สี่สิบห้าอุปกะตอบรู้สึกกระดากใจมากอยู่ พระคุณเจ้ามีศิลปะวิทยาอะไรบ้างไหมในการที่จะนำไปใช้ในเพศคฤหัสถ์ ไม่มีเลยอุปกะตอบ เมื่อไม่มีศิลปศาสตร์พระคุณเจ้าจะอยู่ครองเรือนได้อย่างไร หาบเนื้อพอจะได้ แม้อายุจะย่างเข้าสี่สิบห้าแล้วแต่กำลังยังดีอยู่ หาบเนื้อพอจะได้นายพรานทวนคำเบาๆเหมือนคลางอยู่ในลำคอ เรื่องสำคัญยังมีอยู่อีกเรื่องนายพรานปรารภ คือสุชาวดีเขาจะปลงใจกับพระคุณเจ้าหรือไม่ข้าพเจ้าไม่ทราบ ดูท่าทางที่แสดงออกมาก็ไม่น่าจะรังเกียจอุปกะพูดแล้วยิ้มออกมานิดหนึ่ง พระคุณเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าเขาไม่รังเกียจนายพรานถาม สังเกตจากกิริยาท่าทีเมื่อข้าพเจ้าสนทนาด้วยอุปกะตอบ พระคุณเจ้าเป็นนักพรตใครๆเขาก็ต้องให้เกียรติแสดงอาการคารวะสงบเสงี่ยมและตอบรับดี เป็นเรื่องของคนที่มีมารยาทดี เรื่องนี้ก็แล้วแต่ท่านจะช่วยเหลือ แต่ข้าพเจ้าแน่ใจในสติปัญญาและความสามารถของท่าน ข้าพเจ้าไม่อาจมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ถ้าไม่ได้สุชาวดี ท่านให้ข้าพเจ้าพูดตรงๆข้าพเจ้าก็พูดตรงๆอย่างนี้ สังเกตจากอาการซูบผอมลงของอุปกะ ทำให้นายพรานเชื่อว่าอุปกะอาจจะตายได้จริงถ้าไม่ได้ธิดาของตน ประกอบด้วยความรักที่มีในอุปกะ นายพรานจึงรับคำว่าจะลองไปพูดกับสุชาวดี ถ้าตกลงจะส่งข่าวให้ทราบวันพรุ่งนี้ ขณะรับประทานอาหารนายพรานไม่ได้พูดอะไรเลย เขาคงนั่งรับประทานอาหารอย่างเคร่งขรึมจนผิดสังเกต สุชาวดีน้อยจึงกล่าวขึ้นว่า พ่อเป็นอะไรไป วันนี้ไม่เห็นชวนลูกสนทนาเหมือนก่อนๆเลยพ่อไม่สบายหรือ มิได้ลูกรัก การเข้าป่าครั้งนี้ทำให้พ่อรู้สึกว่ากำลังของพ่อเหลือน้อยเพราะชราเหมือนไม้ใกล้ฝั่ง ไม่เท่าไรนักพ่อคงตาย พ่อคิดถึงลูกว่าจะอยู่อย่างว้าเหวเดียวดาย แม่ของเจ้าก็ตายไปนานแล้ว เราเหลือกันเพียงสองคนเท่านั้น พ่ออย่าพูดอย่างนั้นสิคะพลอยทำให้ลูกไม่สบายใจไปด้วย พ่อยังจะคงอยู่อีกนานพ่อยังแข็งแรง สุชาวดีปลอบพ่อแต่ก็อดเศร้ามิได้เมื่อนึกถึงแม่ที่ตายไป แล้วคิดต่อไปว่าถ้าบิดาสิ้นชีวิตลงอีกเธอจะอยู่อย่างไร ลูกจำได้ไหมนายพรานถามว่าพ่ออายุเท่าไรแล้ว ดูเหมือนหกสิบสองใช่ไหมคะ ใช่นายพรานรับ คนอายุหกสิบสองจะอยู่ต่อไปได้อีกสักกี่ปีพ่อเป็นห่วงลูก สุชาวดีทำตาแดงๆเหมือนจะร้องไห้ เธอรู้สึกเศร้าซึมตามคำปรารภของพ่อไปด้วย เวลานี้ลูกอายุเท่าไรแล้วนายพรานถาม สิบเจ็ดค่ะพ่อสุชาวดีมองหน้าพ่ออย่างสงสัย ทำไมหรือคะ พ่อคิดว่านายพรานหยุดนิดหนึ่งเหมือนจะสรรคำพูดที่เหมาะสม ลูกควรจะมีครอบครัวได้แล้ว พ่อเกลียดลูกหรือคะจึงอยากให้ลูกแต่งงานมีครอบครัวเพื่อจะได้พ้นความรับผิดชอบของพ่อ ลูกอยู่อย่างนี้เป็นที่หนักใจของพ่อหรือ สุชาวดีพูดด้วยเสียงอ่อนโยนระคนน้อยใจ แล้วเธอก็ร้องไห้ น้ำตาหลั่งไหลลงสู่ภาชนะอาหารโดยเธอไม่ได้รู้สึก ลูกรักนายพรานปลอบลุกขึ้นมาโอบไหล่ของสุชาวดีน้อยอย่างถนอมรัก มีหรือที่พ่อไม่รักลูก โดยเฉพาะพ่อคนนี้รักลูกสุชาวดีเป็นที่สุด จะสรรหาคำใดมาพูดให้สมกับที่พ่อรักลูกนั้นหาไม่ได้แล้ว เพราะพ่อรักลูกนั่นเองพ่อจึงอยากให้ลูกเป็นฝั่งเป็นฝาตั้งแต่เวลาที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ ลูกอย่าน้อยใจเลย พูดถึงเรื่องรักพ่อมีความรักทุ่มเทให้ลูกมากที่สุด ลูกยังไม่เคยรักผู้ชายคนใดนอกจากพ่อ สุชาวดีหาทางออกแต่กลับเปิดช่องให้นายพรานเดิน แต่มีผู้ชายเขารักลูกนายพรานพูดอย่างหนักแน่น สุชาวดีตกใจเธอไม่เคยนึกว่าจะมีใครปรองรักเธอเพราะไม่เคยเกี่ยวข้องกับชายใดเลย ใครคะพ่อสุชาวดีถาม พระคุณเจ้าอุปกะนายพรานตอบไม่ค่อยเต็มเสียงนัก พระคุณเจ้าอุปกะสุชาวดีอุทานในตาเบิกกว้าง อาหารซึ่งเธอกำลังจะส่งเข้าปากอยู่แล้วร่วงหล่นลงมา ทำไมหรือลูกรักทำไมลูกตื่นเต้นตกใจเหลือเกิน นายพรานถามด้วยน้ำเสียงธรรมดา ก็ท่านเป็นนักพรตสุชาวดีพูดเสียงเครือ แล้วก็เออแล้วก็ท่านก็แก่มากแล้วด้วย สี่สิบห้าเท่านั้นเองลูกรักผู้ชายสี่สิบห้ายังไม่แก่ แต่แก่กว่าลูกถึงยี่สิบแปดปีเป็นพ่อของลูกได้สุชาวดีแย้ง ก็ไม่เห็นเป็นไรผู้ชายสูงอายุมักจะเอาใจตามใจภรรยาสาวดี ความรักของคนวัยนี้เป็นความรักที่มั่นคง ไม่เหมือนความรักของคนวัยรุ่นซึ่งเกิดเร็วและดับเร็ว อีกอย่างหนึ่ง ลูกเชื่อได้อย่างหนึ่งว่าเขาจะไม่ทารุณโหดร้ายต่อลูก แต่การที่พ่อจะให้ลูกแต่งงานกับคนคราวพ่อนั้นเป็นการโหดร้ายเกินไปไม่ใช่หรือ ลูกขอประทานโทษด้วยที่กล่าวคำนี้กับพ่อ ลูกไม่อยากพูดคำนี้เลย ไม่เป็นไรลูกรักพ่อเข้าใจลูกดี แต่ที่พ่อพูดถึงพระคุณเจ้าอุปกะก็เพราะท่านรักลูกมาก การแต่งงานกับคนที่เขารักเรานั้นดีกว่าแต่งกับคนที่เรารักเขา เมื่อเขาเป็นคนดีลูกอยู่ไปก็รักเขาเอง รอไว้จนกว่าจะรักกันทั้งสองฝ่ายจะไม่ดีกว่าหรือพ่อ ลูกก็ยังไม่แก่เท่าอะไรสุชาวดีท้วง ผู้หญิงในแถบนี้คราวลูกเขาแต่งงานกันไปหมดแล้วเหลือแต่ลูกคนเดียว อีกอย่างหนึ่งถ้าลูกยอมแต่งงานกับท่านอุปกะชื่อว่าลูกได้ช่วยชีวิตของคนคนหนึ่งไว้ ช่วยชีวิตใครคะสุชาวดีถาม ชีวิตของท่านอุปกะ ท่านถึงกับจะต้องตายทีเดียวหรือถ้าไม่ได้ลูก เห็นจะเป็นอย่างนั้นนายพรานยืนยัน ลูกไม่เชื่อไม่ตายดอกเพราะอดเสน่หาสุชาวดีย้ำคำหลังอย่างหนักแน่น ลูกยังมีความเข้าใจในชีวิตน้อยเกินไป คนที่ฆ่าตัวตายเพราะเรื่องรักก็มีอยู่มาก เป็นแต่แตกต่างกันในวิธีตายเท่านั้น นั่นเป็นเรื่องการฆ่าตัวตายไม่ใช่ตายเพราะอดเสน่หาสุชาวดีแย้ง เธอมีอารมณ์สนุกขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ความเสน่หาเป็นเหตุใช่ไหมลูก คราวนี้สุชาวดีนิ่ง ภาพและวัยของอุปกะนักพรตปรากฏขึ้นในห้วงนึกของเธอ เธอไม่เคยเถียงพ่อ ถึงจะขัดแย้งบ้างก็เป็นไปอย่างสุภาพอ่อนโยน แม้เธอจะเป็นสาวชาวป่าไม่เคยได้รับแสงสีแห่งอารยธรรมที่มนุษย์บางกลุ่มหลงไหลกันยิ่งนักก็ตาม แต่เธอก็เข้าใจดีว่า มารดาบิดามีบุญคุณต่อบุตรธิดาอย่างไร เคยถนอมเลี้ยงตนมาอย่างไร จึงเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งที่บุตรธิดาจะพึงกล่าววาจาหยาบคายขาดความเคารพต่อท่าน การทำให้ท่านผู้มีคุณช้ำใจปวดร้าวใจเพราะวาจาของตนนั้นถือว่าเป็นบาป โดยเฉพาะเกี่ยวกับมารดาบิดาแล้ว บุตรธิดาควรจะยำเกรงอยู่เสมอ การไม่เชื่อฟังบิดามารดาแสดงอาการโอหังอวดดีต่อพ่อแม่นั้นเป็นการประกาศความเลวทรามของตนเอง ลูกรัก นายพรานทำลายความเงียบขึ้น ลูกเข้านอนเสียก่อนก็ได้พรุ่งนี้เช้าค่อยพูดกันใหม่พ่อก็เหนื่อยเหลือเกินเดี๋ยวจะเข้านอนเหมือนกัน สุชาวดีเข้านอนแต่เธอนอนไม่หลับ ความรู้สึกของเธอขณะนี้สับสนวุ่นวายไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไร เรื่องรักนั้นเธอพูดได้อย่างเต็มปากว่าเธอไม่ได้รักอุปกะเลย อยากจะหนีไปเสียให้พ้นแต่สงสารพ่อ จะอยู่ต่อไปและจะต้องแต่งงานกับอุปกะก็รู้สึกสงสารความสวยและความสาวของตนที่จะต้องถูกทำลายลงด้วยน้ำมือคนชรา ปัญหาคงเหลืออยู่สองอย่าง คือจะเลือกเอาพ่อแล้วยอมสละตัว หรือจะยอมสละพ่อและรักษาตัวไว้ เธอตัดสินใจไม่ถูกอัดอั้นตันใจ ในที่สุดก็ต้องระบายความอึดอัดนั้นด้วยน้ำตา เธอร้องไห้ ผู้หญิงเมื่อระทมทุกข์ตรอมใจก็หันเข้าหาเพื่อนคือน้ำตา ดูเหมือนความระทมเศร้าของเธอจะไหลหลั่งตามน้ำตาออกมาด้วย นี่แหละโลกโลกซึ่งเรางมอยู่ด้วยพิษไข้ ความรักไม่ได้ก่อทุกข์ให้เพียงแก่ผู้รักเท่านั้น แม้ผู้ไม่รักก็ต้องระทมทุกข์เพราะความรักอยู่บ่อยๆเหมือนกัน ดูชีวิตของสุชาวดีน้อยนี้เป็นตัวอย่างเถิด